สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านสู่ช่องรักเกษตรบุรีรัมย์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ ในการตัดแต่งหรือว่าการพรุนกิ่งองุ่นนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สี่ ตุลาคม หกแปด นะครับ ผมก็จะมาทำการตัดแต่งกิ่งองุ่น เพื่อให้เขา ออกลูกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะได้ดอกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยว คลิปนี้ก็จะพามาดูวิธีการตัดแต่งเบื้องต้นนะครับ ว่าจะตัดแต่งยังไงนะครับ นี่คือต้นองุ่นในโรงเรือนนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการตัดแต่งเบื้องต้นนะครับ มาดูวิธีการตัดแต่งเบื้องต้นนะครับ ว่าจะตัดแต่งยังไงนะครับสำหรับ ต้นองุ่นที่จะทำการพรุนกิ่งให้ออกลูกนะครับ สำหรับการตัดแต่งนะครับ เราจะดูที่ตาสวยๆนะครับ แล้วก็กิ่งที่แก่เท่านั้นนะครับ ผมก็จะตัดอยู่ที่ ประมาณ ห้า ตาถึง สิบ ตานะครับ แล้วแต่ว่าองุ่น ตาตรงไหนมันสวยๆนะครับ เช่นตาตรงนี้นะครับ ผมก็จะดู ผมก็จะตัดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาไล่ตัดอีกที ก็จะตัดแบบนี้นะครับ แล้วก็ริใบเด็ดใบออกให้หมดนะครับ การตัดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการพรุนกิ่ง ก็จะเลือกตาที่สวยๆ ตาตูมๆนะครับ ก็จะเลือกตัด นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ การตัดแต่งกิ่งองุ่น นะครับ ก็จะได้แบบนี้ ก็จะไล่ตัด ให้หมดนะครับ ให้ก็จะเหลือกิ่งประมาณนี้นะครับ ใบก็จะเด็ดออกให้หมดนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนเสร็จแล้วนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ผมขอตัวไปตัดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ระหว่างตัดไปแล้วไปเจอครับช่อดอกสวยๆเลย นะครับ เขาแอบออกมาเนี่ยครับ ช่อดอกสวยมาก ช่อใหญ่เลยสองช่อนะครับ แล้วก็อันนี้อีก แอบออกมาอีกสองช่อนะครับ ยังไม่หมดเลยนะครับตัดแค่ตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาตามเด็ดใบออกที่หลังนะครับเดี๋ยวผมตัดตัดตัด ตัดไว้ยาวๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาคัดตาอีกทีหลังนะครับ ตอนนี้ก็รีบเร่งตัดให้เสร็จก่อนนะครับ ก็ได้แค่ ฝั่งทางนี้ฝั่งเดียวนะครับฝั่งนี้ยังไม่ตัดเลยนี่ เดี๋ยวต้องทำการรีบตัดให้เสร็จนะครับ เหลืออีกเยอะเลยครับนี่ เหลืออีกค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะรีบตัดตัดตัดให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูการคัดตานะครับ ตอนนี้ก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่เด็ดใบออกบางส่วนนะครับที่ ยังมีใบอยู่นะครับ ตอนนี้ ผมเริ่มตัดตั้งแต่เจ็ดโมงตอนนี้ เก้าโมงกว่าๆแล้วครับ กว่าจะเสร็จนะครับโอ้โห เล่นเอาเหนื่อยเลยตอนนี้แดดออกแบบจ้าเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะไล่เด็ดใบออกนะครับ นี่ครับ ตัดออกแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ ผมก็จะ เอาตาที่ปูดๆแล้วก็บริเวณ ที่กิ่งแก่ๆไว้นะครับบางบางกิ่งก็จะเอากิ่งอ่อนไว้นะครับ ก็จะมาเด็ดใบออก เดี๋ยวมาฟังเสียงใบนะครับ ลมแรง กำแล้วใบก็จะแห้งๆหน่อยนะครับใบกรอบๆดูใบบนพื้นนะผมก็จะเอาไว้เป็นปุ๋ยนะ เนี่ย นะครับ ใบที่ผ่านการสะสมอาหารมันก็จะกำแล้วมันจะกรอบๆนะครับใบก็จะม้วนๆแบบนี้ นะครับ ใบเขาจะม้วนๆ เดี๋ยวจะไล่ เด็ดออกให้หมดนะครับใบ จะไม่ให้เหลือใบเลยนะครับวิธีการพรุนกิ่งองุ่นก็จะ ตัดแต่งแล้วก็เด็ด เด็ดใบออกให้หมดนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็จะมีการล้าง ล้างกิ่งล้างตาองุ่นนะครับ ก็คือล้างก็คือใช้สารพวกป้องกันแมลงกำจัดแมลงต่างๆนะครับ แล้วก็ กำจัดเชื้อรานะครับ ในการที่จะมาพ่นที่เราพรุนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ ตอนเย็นๆเนี่ยผมจะมาทำการล้างตาล้างกิ่งนะครับ ด้วยการ ด้วยการใช้ ยากำจัดแมลงแล้วก็ ยาป้องกันเชื้อรานะครับ ในการฉีดพ่น เพื่อที่จะล้างกิ่งล้างเถา เพื่อที่จะกำจัดพวกแมลงที่อยู่ตามกิ่งองุ่นนะครับ ให้ ฉีดพ่นช่วงตอนเย็นนะครับ หลังจากที่เราตัดแต่งแล้ว พอผ่านไปสัก หนึ่งวันผมก็จะมาพ่นสารดอแม็กนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่มีสารดอแม็กก็ใช้เป็นปุ๋ยพวกสาหร่ายก็ได้นะครับ เพื่อที่จะมากระตุ้นให้เขาแตกยอดแตกตาออกมานะครับ เดี๋ยวค่อยมาเดาะมาลุ้นกัน ใน คลิปต่อไปนะครับว่าจะได้ดอกหรือเปล่าสำหรับองุ่นโรงเรือนนี้นะครับ อันนี้โรงเรือนนี้ก็ตัดแต่งครั้งแรกนะครับ แต่โรงเรือนเนี้ยเสียดายอย่างเดียวคืองดน้ำไม่ได้นะครับ ฝนตกช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลย แล้วกิ่งมันพร้อมแล้ว ผมก็เลยทำการตัดเลย การตัดแต่งพรุนกิ่งมาเลยนะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้ก็ ผลก็ไม่อยู่สักทีนะครับ ตาองุ่นมันก็เริ่มแตก ยอดอ่อนมาแตกช่อดอกมาเรื่อยๆ ผมก็จำเป็นต้อง รีบตัดแต่งนะครับ เพื่อที่จะ เอาผลผลิตก่อนนะครับ วันนี้ก็ตัดแต่งเสร็จเรียบร้อย เหลือแค่เด็ดใบให้เสร็จนะครับ กว่าจะเสร็จครับทำคนเดียว เหนื่อยแล้วครับ ยังไม่เสร็จเลย แดดก็ร้อนตอนนี้ ดูครับ ขอพักสักครู่ <laughs> เหนื่อยแล้วครับ แดดก็ร้อน ดูครับ ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงครึ่งแล้วครับ จากเจ็ดโมงกว่าๆนะครับ โอ้โหทำคนเดียวนะครับ มีทั้งหมด อยู่ในนี้ สิบสี่ต้นนะครับองุ่นสิบสี่ต้น เล่นเอาเหนื่อยเลยครับ โอเค เดี๋ยวไปทำการเด็ดต่อครับ เพื่อจะได้เสร็จ ตอนนี้เหมือนฝนจะมาอีกแล้วนะครับ สำหรับการให้น้ำนะหลังจากการตัดแต่งแล้วนะครับ ถ้าท่านใดที่แบบงดน้ำแล้วองุ่นไม่โดนน้ำเลยนะครับ ก็หลังจากตัดที่เราพุนกิ่งเสร็จก็อัดน้ำไปเลยนะครับ แต่ผมเนี่ย โรงเรือนมันยังชื้นอยู่นะครับ มันมีความชื้นอยู่ผมก็จะไม่ให้น้ำนะครับ ผมก็จะให้น้ำอีกประมาณ ถ้าดูดินมันแห้งๆผมก็ถึงจะให้น้ำนะครับ ตอนนี้ผมก็ ไม่ให้น้ำนะ ตัดเสร็จผมก็จะ ทำการ พ่นปุ๋ยเอ้ยพ่นยาป้องกัน แมลงแล้วก็เชื้อราตอนบ่ายตอนเย็นๆนะครับ ครับ เดี๋ยวต้องไปรอลุ้นอีกทีว่า ดอกจะได้ไหมนะครับเอาอันนี้ตัดข้ามนะครับ <laughs> ตัดข้าม เยอะเกินตาลายนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เริ่มเสร็จแล้วนะครับ นี่จะเห็นเป็นกิ่งแบบนี้เลยนะครับ กิ่งแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะมาเก็บ อีกนะครับ เก็บรายละเอียดอีกเล็กๆน้อยๆนะครับ อันไหนตามไม่สวยก็จะคัดทิ้งนะครับ เดี๋ยวจะมาคัดอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปทำการตัดแต่งก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ ไม่ไหวแล้วร้อนเดี๋ยวไปพักก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าท่านใดยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่องรักเกษตรบุรีรัมย์ก็พามาดูเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวมาอัปเดตกันคลิปหน้านะครับ ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ